ไหนบอกไม่กิน
ก็น้องโฟร์ธกินมันให้น้องโฟกัส
นะ
กินอะไร กินจะหมดแล้ว
ไหนบอกไม่กินหมูปิ้ง กินนมไปแล้ว ไม่กินเลยเนี่ย กินไปกี่ไม้แล้ว
สอง
นู่นนะ คนบอกไม่กิน กินไปสองไม้แล้ว แล้วไอ้คนที่กินเนี่ยกินไปกี่ไม้
หนึ่ง
ฮะ โฟกัส กินไปกี่ไม้แล้ว ไหนอะ ทำมานี่สิ อิ่มไหม อิ่มยัง ข้าวเหนียวหมดไปกี่ห่อ
หนึ่งห่อ
ไหนหันหน้ามาดูดิเนี่ย มาดูดิ เมื่อเช้านี้ยังหน้ามุ่ยเป็นลิงอยู่เลย ตอนนี้เป็นคนละ ตอนนี้เป็นคนแล้วเหรอ อิ่มแล้วใช่ไหม กินหมดยัง กินหมดยัง ถึงโรงเรียนแล้วเนี่ย
ลิงกลายเป็นคน
แล้วเรายืนอยู่เนี่ยคืออะไร
ก็ลิง น้องโฟร์ธกินเหมือนกันลิง
นะ ไป ถึงเรียนแล้วไป บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน ลืมอะไร ลืมอะไร
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ถึงเรียนแล้ว
น้องบีบีมาแล้ว
อันนี้ด้วย พอแล้ว มันหมดแล้ว เอาทิ้ง
ป้าเหรอ น้องบีบีเพิ่งมา
เอาเร็ว เอาทิ้ง แล้วก็บ๊ายบายไป สวัสดีค่ะ ตั้งใจเรียนกันทุกคน
สวัสดีค่ะ
โอ้ ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น
บ๊ายบาย สวัสดี
สวัสดีค่ะ อ๋อ ตั้งใจเรียนกันทุกคน อย่าดื้อ สวัสดีค่ะ